เอาละทุกคน หลังเลิกงานแล้ว เกือบไม่รอดวันนี้ ตัวกลมป๊อกแล้วไม่พอนะ จะดิกลิ้งแล้ววันนี้ทุกคน มันยืน8 ชั่วโมงใช่ไหม รู้ไหมว่ามันเกิดอะไรทีเนี้ย ถ้าเราเจออาการแบบร้อนขนาดนี้ก็คือ มันทำให้เรารู้สึกว่าแย่มากๆเลย แย่อะไรเดินก็เดินไม่ออก ก้าวขาก็ไม่ได้ เหนื่อยสุดทุกคน เฮ้ย อีกนานไหมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นแบบนี้อากาศ เพราะว่าเราไม่สามารถพูดได้เลยทุกคน โอ้เหนื่อยมากๆ เดี๋ยวขอนั่งแบบหายใจเข้าลึกๆก่อน กลัวอย่างเดียวเพื่อนถามนะ เพื่อนถามว่าเธอเป็นยังไงวันเนี้ย รู้สึกว่าเธอเหงื่อท่วมตัวตลอดเลยอะ ไม่ท่วมได้ไงเธอ มันสุดๆอะ เดินทางกลับบ้านดีกว่า ไปหาอาบน้ำอาบท่า เข้างานต่ออีกนะคะ เหลืองานชิ้นสุดท้ายสำหรับพรุ่งนี้เนาะ รีบทำ รีบเก็บกวาดแล้วก็จะได้พักผ่อน แต่ก็ต้องตื่นอีกตี 4นะทุกคน เพราะว่า เราทำงานคนเดียว ผู้ช่วยก็ไม่ได้ช่วยหรอก เพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่บ้านแล้วเขาก็จะพักผ่อนของเขาจนถึงนู่นแหละ ขวบเก่าเขาจะตื่นอีกรอบหนึ่งคุณชาย เราก็เลยต้องทำใจอะค่ะทุกคน เดี๋ยวรอลองทำไปสักพักหนึ่งอะไรทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวเราก็จะมีลู่ทางในการทำงานใหม่ โอ้ ผ่านออกมาจากโรงงานได้นี่คือแบบหายใจแทบจะไม่ไหวแล้วนะคะอ่ะมาตอบคำถามด้วยเนาะทำงานเกี่ยวกับอะไรทำงาน โรงงานข้าวนะคะทุกคน อาจ เป็นข้าวเหมือนกับข้าวนางเล็กบ้านเราอะ แต่ว่าที่นี่เขาจะเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็จะมีพวก หน้าชีสเอยหน้า เปปเปอโรนี่เอยอะไรของเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็มีแบบในลักษณะอาหารเช้าอย่างเงี้ย มันจะดีมากๆเลยนะคะ มันก็อย่างที่ว่าแหละ คือเราทำได้แบบ หลายๆอย่างน่ะ เห็นเขาทำแล้วโห มันก็น่าทานนะ แต่บางอย่างเราก็ไม่ไหวอ่ะ